ฝนตก มีเมฆ ไม่ใช่เมฆมันคายอะไรนะลูก คายฝน เมฆจับตัวกันเป็นไออะไรไอไอน้ำจับตัวกันเป็นเมฆใช่ไหม อยู่ในกลางสายหมอกเลย โอ้ชอบไหมครับ ชอบไหมคะ
เดี๋ยวหนูเยี่ยวตรงนี้ก่อน
เธอทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไปฉี่ในรถ
เอาไปสิ
ไปฉี่ในรถ
หนู โอ้ฝน โอ้โหฝนอากาศฝนตกอากาศดีจัง
แหมนู่นพาไปหาคุณพ่อ
พ่อฝนตกอากาศดีจังนะ
อาเธอร์ครับอาเธอร์อยู่ไหนอะ
ที่ริมแล
ริมแล ดูดิหมอกดิฮะ
กินลมอยู่
อันนี้เราอยู่ไหนครับ
อยู่ที่อะไรไม่
เขา ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาไปปัก
เอาถือ เอาถือ
กราบอ่ะเอาไปปักเลยลูก
เอาไปปัก
อ่ะพ่อฝากก่อน นู่นทางนี้ครับอ่ะ เดินไปทางนี้ปักทางนี้ลูกทางนี้ครับคนเก่ง อ่ะ อ่ะ ไปปักนะอ่ะคุณแม่ปักให้ มันร้อนอ่ะโอเคเก่งมาก เอาดอกไม้ไปถวายพระ ตรงนู้นอ่ะ
เข้าเดี๋ยวต้องทำ
ช่วยกัน หนูช่วยกันค่ะแม่
ครับ ตั้งใจลูกตั้งใจ
ตั้งใจครับ มาเอาเอาอะไรมา
แต่จริงแต่จริงตรงไหนตรงไหน
พอถ่ายให้ไหมล่ะ ว้าว หมอกลง หมอกลงสวยมาก ดูดิ พระธาตุดอย
หมอก
เอา นี่มาช่วยครับด้วย นี่ หนึ่งสอง ตรงนี้ไปร่มแล้ว แล้วก็ไปแล้วถึง อย่าวิ่งนะเพื่อเดี๋ยวก็ล้ม แล้วพ่อช่วยถือ
ไม่เป็นไรดูลูกไปเลย
ร่มอยู่ไหน
ครับ
อยู่ที่ไหนอะเธอบอกแม่สิ
โอ้
บอกแม่หน่อย
ดูที่
ผาฮี
หาอะไรนะ
สวัสดีผาฮีวะหนู
กาเนี่ยต้นตำรับกาแฟผายีเฮ้ยมาต้องกิน
มีข้างล่างเห็นปะ
ไปดิก็เดินไปเรื่อยๆเข้าไปในหมู่บ้าน
อืม
นี่ก็เป็นเอ้า
โหทางที่จอดรถเยอะแยะ
เออที่จอดข้างในก็มีอ่ะ จอดตรงนี้ก็ได้
นี่อะผาฮีโฮมสเตย์คาเฟ่น่าจะอันเนี้ยแหละมั้งที่ดังๆอืม
อ๋อที่เป็นร่มๆนั่นเหรอ น่าเกลียด
หมดเลย
ไม่เป็นไร
นี่อะไรอ่ะชิงช้าสวรรค์
ชิงช้า
ชิงช้าสวรรค์พังแล้ว
โอ้
มันมันยังไม่พัง
พังเหรอ
นู่นเนี่ยโห
เป็นไม้
เป็นไม้ด้วย
อ๋ออันนั้นแน่เลยที่มันเป็นข้างบนใช่ไหม
มีเป็นเป็น
ใครจะกางเต็นท์
ที่ว่างให้กางเต็นท์
กางแล้วล่ะ
ที่เที่ยวชุมชนเนี่ยลองไปดูปะ